ชัยโยนะครับแล้ว
เคยจับเวลาตอนที่เดินขึ้นไปเนี่ยประมาณสักครึ่ง
เตาเดินอยู่ทุกรุ่นพี่แล้วยังเข้าไปในป่าทุกรุ่นเลยยังไม่เกิดขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นนี่ก่อน
ไม่เล่นเลย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
กิ๊บเก๋แล้วมากิ๊บสวยเลย
เวลาเวลานั่ง
ไม่จังไม่จัง อืม
โอเค เอาถือดอกไม้นะครับแล้วก็ว่าตามผมนะครับ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทีปูยัง ทีปูยัง สุรูปะครับตอนนี้วางได้เลยนะครับดอกไม้นะครับที่ อย่าลืมนะครับขยะนะครับช่วยกันเก็บนะ
เอาแล้วแจกยัง
นะคะ ค่ะผู้ว่าลงมาตบมือให้หน่อยค่ะ ค่ะท่านผู้ว่านะคะสามารถพิชิตยอดเขาแดงได้อย่าง สง่าผ่าเผย
พยายามเสนอหน้านะครับเสนอหน้าไปงั้นหรอสองสาม
แรลลี่ วอล์คกิ้ง พิชิตเขาแดง เพราะสถานแห่งนี้ มีความหมาย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองสงขลาก็คือ องค์เจดีย์ องค์ขาว องค์ดำซึ่งทุกคน คาดหวัง ว่า จะได้มา เที่ยวชม มาดู ว่า ของโบราณของเก่าแก่ที่สร้างมาสมัยรัชกาลที่สาม แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งเดิมทีนั้นบริเวณแห่งนี้ เป็นที่ตั้ง ของเมืองเก่าสงขลา กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนไว้ ก็มีหลักฐาน ยืนยัน คนสงขลามีประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนคน แต่คนเหล่านั้น ผ่านไปมา ข้ามแพขนานยนต์หรือ วิ่งผ่าน ทางรถ แต่ไม่มีโอกาสวันนี้จังหวัดสงขลา ก็ได้จัดงาน ประจำปีของดีสงขลาก็ได้หยิบยก ว่าทำอย่างไรของดีในเมืองสงขลาซึ่งทุกๆอำเภอ จังหวัดสงขลาเรามีสิบหกอำเภอเรามีของดีของคู่บ้านคู่เมือง เฉพาะอำเภอเมืองเนี่ยเรามีเขาตังกวน ที่นี่ เขาแดง ในท้องที่อำเภอสิงหนครเรามี เจดีย์องค์ขาวองค์ดำ เพราะฉะนั้นขอเชิญชวนท่านทั้งหลายว่า หากท่านมีโอกาส ก็จัดกิจกรรม มาร่วม ศึกษาเส้นทาง เรามีหลายเส้นทางการขึ้น สู่ เจดีย์องค์ดำองค์ขาว หากว่าต้องการพิชิต ทางบันได หรือ ทางธรรมชาติก็มีให้เลือกเพราะฉะนั้นก็ไม่ยาก ไม่ยาก หากผู้หนึ่งผู้ใดมีใจที่จะ ขึ้นมาสักการะ เจดีย์องค์ดำองค์ขาวท่านสามารถ มาได้ เรามีเจ้าหน้าที่กรมศิลปากร ได้อธิบายประวัติศาสตร์ความเป็นมาได้มีเจ้าหน้าที่ของ เทศบาลเมืองสิงหนคร และกำนันผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้าน มาร่วมกับท่านได้เพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายเนี่ยหากมีความประสงค์ต้องการ มาเที่ยวชมเจดีย์องค์ดำองค์ขาวนั้นก็ให้ประสานงานกับองค์กรต่างๆดังที่กล่าวมาแล้วครับขอบคุณมากครับ